พี่บ่าวแดง
ครับ
อ่ะ ไข่ดาว
เอา
ไข่ดาวที่กำลังฮิตแบบว่าไข่แดงแบบ เป็นไอ้นี่นะแมน
เยิ้มๆเลยบ่ะ อันนี้ทำเองบ่
ทำเองจ้า
โอ้ขอบคุณครับ เอาไอ้พริกน้ำปลามีไหมพริกน้ำปลา
ไม่มีจ้า
แล้วกินกับอะไรเนี่ย
กินกับน้ำปูร้าเพราะว่ามันนัวมาก
กินกับอันเนี้ย
แมน
น้ำปูร้าพาแซ่บก่อนนะ หอม ไม่มีความเหม็นคาวเดี๋ยวโรยพริกสักหน่อยเพิ่มอรรถรสในการกิน พริกนี้ เผ็ดนะนี่ของเมื่อวานใส่อะไรไป ของแม่นี่ใส่อะไรนะแบบโอ้โหเผ็ด เผ็ดจริงพริกเนี่ยใส่เยอะไม่ได้ นี่น้ำปูร้าทีเด็ดราดเลยได้ไหม
ได้เลย
แทนพริกน้ำปลาเลยนะ
แมนเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของมันปูด้วย
โอ้โห
บอกเลยว่าคู่กับข้าวสวยร้อนๆโคตรอร่อย
เนี่ยเนาะ
เพราะว่ามันไม่เค็ม
ใช่ฮะ
คลุกก่อนนะคลุกให้โดนข้าวก่อน
ไข่แดงเยิ้มๆเลย ลุย มา
ร้อนบ่
อร่อยไม่เค็มจริง น้ำปูร้าจริงๆข้าวก็อร่อยนะนี่ นี่ใครเอามาวางไว้เนี่ยเหมาะเลย มา เหนียวเยิ้มๆโอ้
ทำไมมือสั่นๆ
อร่อย ลูกค้าเอาไปกินหรือยังเนี่ยน้ำปูร้าเนี่ยลูกค้าว่ายังไงบ้าง
นัวมากสีแบบเลิศ
ไม่แปลกใจ
ขอบคุณรีวิวนะคะทุกคน
วันแรกลูกค้าสั่งเยอะไหม อันเนี้ย
2,000
2,000 ขวดโอ้โห ขอบคุณนะครับผมขอบคุณออเดอร์น้ำปูร้า
กินไปจะเสีย
อร่อยจริง อันนี้หมดหรือยังหรือว่าเพิ่งลงมา
เพิ่งลง
มีคนถาม น้ำปูร้านี่ขายขวดเท่าไหร่
65 บาทจ้า 400 ml ด้วยค่ะพี่น้อง
เขาบอกว่า กินน้ำปูร้าแล้วมันไม่คาวมันไม่คาวจริงไหม
ต้องลอง
หรอ อันนี้ไม่คาวนะไม่เหม็นคาวเลย
ข้าวอยู่
ข้าวเดียวหมดป่ะ
เออ
อยากรู้จริงๆว่าทำไมน้ำปูร้าถึงไม่คาว น้ำปูอ่ะ แต่ไม่คาวเลยนะไม่คาวแล้วก็ไม่เหม็นตวงเลย คือแบบว่าสีเวลาราดข้าวแล้วไม่เค็มเลยนะ
จะบอกอย่างหนึ่งข้อดีของน้ำปูร้าคือ โซเดียมน้อย แคลเซียมสูงด้วย
ปกติคนเวลากินเค็มจะกลัวโซเดียมเนาะ
บวมเนาะ
บวม มา อร่อย
พี่น้องผู้ใดอยากกินอยากชิมกะ ทักแชทเพจได้เลยนะคะ
เสียดายไข่น้อย
ไข่ไม่น้อยนะ
แสดงว่าคนกินเยอะสี่แล้วเหรอสาม อร่อยจริงยังไม่เชื่อทำมันดู เทอย่างนี้
คุกมัน
ทำแบบนี้ก่อน พอเข้าสี เข้าทรง เราตักกินอย่างนี้เลย อร่อยนะบอกเลยครับ อร่อย ถ้าใครชอบแบบว่ารสจัดๆหน่อย คลุกพริกใส่หน่อยนึงอย่าไปใส่เยอะเพราะว่าพริกนี้เผ็ด
ทำไมพริกเผ็ด
เผ็ดจริง พริกไม่เผ็ดแต่แปลกรู้พริกไม่เผ็ดแต่แปลกแต่นี่มันก็เผ็ดเกิน อร่อยจริงและไม่เหม็นคาวเลย สั่งช่องทางไหนได้บ้าง
ทักเพจเลยจ้าแล้วก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่ง หรือว่าใครอยากเป็นตัวแทนก็ยังรับอยู่นะ
แล้ว แล้ว พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศล่ะรับตัวแทนไหม
รับเหมือนกันจ้าทักแชทเพจได้เลยจ้า
โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับ